อืม
Skibidi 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 bop yes นี่ นี่เพื่อนคาเมล่า รัด ยิงมันเลย
โอ้ skibidi นี่เนาะ
มันจะมีต่อไหมเพื่อน
โอ้โห โอ้หมาอ่อนหัดตาย
โอ้ย ประกาศนะ ยิงเพื่อ ดีมากยิงโดนเต็มเต็มเอ้ย มันแกยังไม่ตายอย่างนั้นเหรอ เอ๊ะ
ช่วยแล้วพวก
ดีมากพวก
เยี่ยมไปละ
เคเคเค เอ้ยนี่มันเออ โอ้ไม่ นะ ว้าวยิงแกตายซะ ฉันไม่มีทางตายเด้อ โอ้ พี่ใหญ่พี่รอง โอ้พี่พี่ โอ้ เออ อะไรกัน ไม่พี่ใหญ่พี่ใหญ่จัดการมันเลยเย้ ผมคุ้นๆกับไอ้หมอนนี่จังเลยนะ โดนอีกแล้ว นี่มัน โดนตบหน้าไปสามรอบแล้ว
น้ำมันอะไร
กินขึ้นมาก่อนนี่ใครเนี่ย ไอ้ด็อกเตอร์นี่ เออเออยิ้มซะด้วย พี่ใหญ่
ตายแน่
พี่ใหญ่ครับระวังนะ โอ้ พี่ลองยิงบ้างว้าว อุ้ยไอ้ด็อกเตอร์ไม่นะพี่
หน่อยนะ
โอ้พี่ โอ้ยไอ้ด็อกเตอร์ ยังไงฉันก็ทำอะไรไม่ได้
ใช้มันแล้ว
เออ ลองดีมาก โอ้เอาอีกแล้ว ไม่นะพี่ใหญ่จัดการมันให้ได้นะรอบนี้ ใครยิงมันอ่ะ พี่โตนี่ฆ่ามันเลยครับ ฆ่ามัน วัด โอ้ยโอ้ย นี่มัน จี จีแมนนี่นะ โอ้ไม่ไม่ไม่ นี่แกทำอะไรของแกน่ะ แก โอ้ ไม่นะพี่ ว้าวไม่